โอเคครับ เพื่อนเพื่อนครับเอาคันไหนดีครับ เลือกกันไม่ถูกนะครับรถเยอะมากๆครับ <laughs> เอาคันไหนเอาคันไหนมาเลยมาเลยเร็ว ไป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  ขึ้นรถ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 เร็วเร็วเร็ว มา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  เอาคันไหนเลือกกันเลยครับ เพื่อนเพื่อนครับ มาจองกันเลยครับ คันไหนแรงสุดเดี๋ยวผมจะเอาคันนั้นนะครับเพื่อนเพื่อนครับ นี่ทีมงานเรามันขึ้นไปแล้วครับ แน่ แน่ โอเคนะพี่ชายผมมันเลือกคันนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยว
มันแรงไงก็จะไม่มันแรง
ลามมันเลือกแล้วนะครับคันหนึ่งนะเพื่อนผมนะครับ มันเอาคันแรงสุดนะครับ ก็เดี๋ยว
นั่นพร้อมจะไป
ไปดูกันผมเลือกคันนี้นะครับ เพื่อนๆครับผมเลือกคันนี้นะครับนี่ แม่ผมนะครับมา
พาแม่ไปด้วยเฮ้ยช้าง
เลือกคันแรงสุดนะครับคันนี้นะครับ
ซิ่งสายซิ่งครับ สายซิ่งสายซิ่ง
ลามเลือกคันนี้นะครับ มาดูนะครับ
นั่นไง
นี่พีทครับ
ไอ้ลูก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 พีช
วัยรุ่นเราเลือกคันนี้นะครับ <laughs> พาวัยรุ่นไปลุยนิดนึงนะครับโอเค
โอ้โห ไม่เท่าไม่สมตัวเลยลูกต้องมาเอาคันนี้
นะเดี๋ยวเราจองกันคนละคันเรียบร้อยนะครับ
นี่คันนี้เลย
เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับโอเคไปลุยกันเลย นะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปนั่ง ATV ต่อนะครับ ก็ Let's go ไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆครับตอนนี้รถเราพร้อมแล้วนะครับทีมงานเราพร้อมแล้วนะครับ ก็
นี่
มาดูกันนะครับว่าพร้อมกันหรือยัง พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ลามพร้อมนะครับ
พร้อมเอาใครไปกับเราอะ
ลามพร้อมนะครับทีมงานเรานะครับพี่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับโอเคครับ ตอนนี้กำลังเทรนอยู่นะครับว่าเราจะไป
เฮ้ยทำไมพร้อมเอง ถอยหลังก่อน
คันไหนนะครับ โอ้โห หลบขี้ช้างครับขอแน่นๆนะป๋องขอแน่นๆ ข้างหน้าไม่ต้องซิ่งตากล้องไม่ต้องซิ่งข้างหน้า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคอยข้างหลังหน่อยคอยข้างหลังหน่อย มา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  ดูทางนะครับเพื่อนเพื่อนดูทางด้วยนะครับโอ้
ลูกนี้นะครับโอ้ย
โห
สุดยอดนะครับโอ้ยเฮ้ย ดูเส้นทางที่เรามากันนะครับ
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว Let's go วู้ฮู้ วู้
มันไปแล้วค่ะ
มาเวลมาเวล
สุดตีนกระดิ่งแมว้
วู้ฮู ลามขึ้นได้ไหม วู้ฮู้ วู้ วู้ฮู้ Let's go ไหวหรือเปล่าวะ
ไว้
ไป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  ลุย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 โอ้โอ้โอ้ ไปเลย
ไปเลย
Let's go มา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  สามคันซ้อนเลยโอ้ ข้างหน้าช้าๆหน่อยข้างหน้าช้าๆหน่อยไปเลย Let's go วู้ฮู้ วู้ วู้ แหมไปเลย วู้ มาไป ไปเลย Let's go วู้ฮู้ โอ้ เร่งนะครับต้องเร่งเดี๋ยวลามห่างนิดนึงลามห่างนิดนึงห่างนิดนึง
ได้
เอาแซงไปก่อนแซงไปก่อนแซงไปก่อน
ไม่เราถ่ายทางข้างสวย
เอา โอเค ไปเลย วู้ฮู้ วู้ Let's go อ่ะโอเค มาเลยมาเลย โอเค ไป
ผ่านไป
ไปเลย วู้ฮู้ มาแล้วมาแล้ว ห่างๆกันหน่อยห่างๆกันหน่อย ลงเนินลงเนิน ไปเลยไปเลยไปเรื่อยๆเลยพี่ข้างหน้าไปเรื่อยๆเลย โอเคห่างๆกันหน่อย ไอ้พีทขึ้นไหวเปล่าวะ
ไหว
Let's go วู้ฮู้
ฮิฮิ
ยังไหวกันหรือเปล่ายังไหวกันหรือเปล่า
ไหว
ทางวิบากมากนะครับเพื่อนๆครับโอ้โหทางโหดนะครับห่างๆกันนิดนึงห่างๆกันนิดนึง โอ้ยตายแล้วโอ้ย วู้ฮู้
ฮิฮิ
วู้ฮู้
สุด
วู้ ทางวิบากหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ มานะครับใครอยากลุยแบบผมนะครับ adventure นิดนึงนะครับ ATV นะครับมาแล้วครับวันนี้ครับ ลุยกันแล้วครับไปกันเลย
สุดซิ่งครับสุดซิ่ง
ไหวกันหรือเปล่า
ไป
โอ้
ไหว
ย ไปไปไป ไปไปไป
นี่แหละของแท้ Adventure ทิปนี่สุดยอดนะครับ
ขอแน่นๆนะตากล้องขอแน่นๆนะตากล้องป๋องขอแน่นๆนะครับ ขอแน่นๆนะครับ ลองเดินนะครับเพื่อนๆครับ ฮ่าฮ่ามีแต่ด้วยนะครับ มีแต่ด้วยนะครับแหม ไหลนะครับ ไหลลงไปแล้วครับ ไหลลงไปแล้วครับ ช้าๆนะครับ ช้าๆนะครับ ไอ้คันหลังสุดขับได้ไหมไอ้ปี๊ดขับได้บอกว่า
ขับได้ขับได้
ได้ไหมคันหลัง เดี๋ยวไปคอยข้างหน้านิดนึงนะครับ ไปคอยข้างหน้านิดนึงนะครับ คอยข้างหน้านิดนึงนะครับ
หมูเถื่อนนะครับหมูเถื่อนนะครับ เฮ้ยไม่ใช่หมาเถื่อน
นี่มีหมูด้วยนะ
หมู
นี่หมูตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆครับ อูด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  นี่ตัวใหญ่นะครับหมูเลี้ยง
ดูไอ้น้องหมา
โอ้หมา
หมาเลี้ยง ไปไหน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 
ไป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 
ไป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  หมูเถื่อนงงเลย
หมาหมู
หมูเถื่อนงงมา
ไปไปไปต่อกันเลยมาแล้ว
ไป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 
ไปต่อกันไปต่อกัน ดูเพื่อนๆดูเส้นทางข้างบนนะครับ เพื่อนๆดูเส้นทางนะครับ ดูเส้นทางข้างบนนะครับ
โอ้ย
เส้นทางข้างบนนะครับ วู้ฮู้ วู้ วู้ วู้
อ๋อซิ่งเลย
ฮู้ ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยสวัสดีครับ
ฮัลโหล เย่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดสุดยอดยอเข้าใจสุดยอดแล้วเร็วดีครับโอ้ยเข้าเว
ไปไปไป ไปไปไป เดี๋ยวคอยคันหลังนิดนึงคอยคันหลังนิดนึง
โอเค
นี่เดี๋ยวช้าก่อนช้าก่อน ช้าก่อน เดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้สัก3 คันเดี๋ยวเรียงกันในพีทอีกคัน
เพื่อนจอดไว้จอดไว้จอดไว้ก่อนจอดไว้ก่อนเพื่อนจอดไว้ก่อน
จอดไว้ก่อนเดี๋ยวมาอีกคันนึงจอดนี่
พันจอดไว้ก่อน
ยูฮู มานะครับใครอยากลุยแบบนี้นะครับ ตามมาเที่ยวกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ใครอยากลุยแบบนี้นะครับมาเลยครับ โอ้ ฮะ โอ้ข้างล่างสวนทุเรียนเหรอ ข้างล่างสวนทุเรียนนะครับ
ไปลูกพีชแล้วไปทำความเร็วหน่อยลูกไป
โอ้มีทุเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยแม่ยังไหวไหม แม่ยังไหวนะครับเป็นไงพี่ยังไหวไหม พี่ยังไหวไหม มาสัมภาษณ์หน่อยมาสัมภาษณ์หน่อยมา นี่มานี่มานี่ ขับมานี่ เป็นไง
คุณแม่ครับสนุกไหมสุดยอด
ไหวหรือเปล่าครับพีทเป็นไงบ้างหนุกไหม
นี่แหละกิจกรรมครอบครัว Adventure
ไหวไหมข้างหลังคนหลัง
นะ
ยังไหวกันนะเพื่อนเรานะ
ทำให้ดูนะคุณแม่แข็งแรงขนาดไหนนะครับดูนะครับ
พวกเราไหวไหม ไหวไหมสู้ไหมสู้
ไปสู้
ไปเลย
สู้ เย้
ไป Let's go
ไป
Let's go ไป
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้
พร้อมแล้วไป
ไปเลย โอ้โห
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดูทางขึ้นนะครับ โอ้ย
วู้ฮู้
ดูทางขึ้นนะครับ
ยูฮู
โอ้ย
วู้ฮู้ว้าว ว้าว ว้าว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  ว้าวว้าว ว้าวว้าว ยูฮู ที่สุดที่สุด
ดูทางขึ้นนิดหนึ่งนะครับโอ้ย โหดมากอย่างโหด ดูทางขึ้นก่อนนะครับโอ้โห อย่างโหดนะครับ โอ้ โห
มัน
เอาเลี้ยวนะครับเลี้ยวกลับนะครับโอ้ยตีวงเลี้ยวนะครับ
ฮิฮิ
ป๋องป๋องป๋อง
ฮิ เฮ้ เฮ้ เฮ้
มาดูคันสุดท้ายนะครับ
ร้อยอ่ะ ไปอีกไปนิดนึงนู่นทางนู้นทางนู้น
มาดูคันสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ
ว้า โอเคโอเค
มาดูนะครับคันสุดท้ายครับ
สวยสุดยอด
Let's go เร็ว
ไม่สวยสวย
เร็ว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  เบ็ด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 
มาแล้วเร็ว
เหยียบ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  ดูนะครับคันสุดท้ายครับ
เร็ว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 มาแล้วเร็วเร็
ขึ้นถึงเส้นชัยกันจะได้แล้ว
วเร็ว ไอ้ยา
โอ้โห แม่งทางฮาโลโหดจริงๆนะครับ
สุดๆจริงสุดจริงๆในของแท้นี่แหละ
ทางโหดจริงๆนะเพื่อนๆโอ้โห
ที่สุดของที่สุดครับ
ก็ ตรงนี้ถึงจุดไหนแล้วพี่
เหลือเชื่อนะครับคุณแม่โอเคแล้วคุณแม่สุดยอด
จุดกลับตัวแล้วนะครับ
Adventure นะครับ
อ๋อไปทางนี้ไหม่
นี คุณแม่ตัวอย่าง
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยไป
นี่ <laughs> คุณแม่ตัวอย่างนะครับ แข็งแรงมากเลย
กด
ไปไอ้ลูกพีช
ไปช้าๆ
นี่ และแล้วเขาก็มาได้ใครจะเชื่อว่าลูกพีชมาได้
ไปช้าๆ
นี่กับแม่ที่รักของเขาเฮ้ย
ไปช้าๆไปช้าๆ
มามึงนี่ นี่ลูกเหยียบกูแล้ว
โอ้ขาวมากไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
ไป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 
ตรงนี้ไม่ได้ไปไปไปพี่เดี๋ยวเราต่อกันเลย ตรงนี้ไม่ได้ครับแต่ว่าเมื่อกี้ทางขึ้นตรงนี้ได้อยู่ โอเคไปพี่ไปต่อกันเลย เดี๋ยวให้พิเศษนะพาไปเลยเอาแบบโหดๆสนุกสนุก ให้พิเศษผู้นำทางเราไป Let's go ไปเลย ไปไปไป วู้ฮู้ ไปไปไป ไปเลย วู้ฮู้ ทางโหดมากครับเดี๋ยวห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยเว้นระยะห่างเลยเว้ยเฮ้ย วู้ฮู้ Let's go
Go!
วู้
Yihiu!
ไปเลยไปเลยคันหน้าโอเค
Yihiu!
วู้ฮู้
Yihiu! Yihiu! Yahoo! ว้าว Yahoo! กูมันไอ้ผีทำไมอ่ะ กูติดมันอ่ะ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเหงือก พาแม่ดีเว้ย เฮ้ยพาแม่ไว้ดีเว้ย
Let's go
เอาอยู่เว้ย
โอเค ไหวไหมไหวไหม
ไว้
ไหว
เอาอยู่เอาฮะ
ทางโหดมากนะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เนี่ยสุดๆเลย ในหัวมันนั่งเก่งมาแล้วเมีย
โอ้โห เอาแหม่มดรถแล้ว
บัวหลุดแล้ว
ผมลองได้สักโหลนะอ่านกัน แวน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  โอ้ยปีเราไม่ไหวอ่ะพี่กัน
เอานะครับยังไหวกันหรือเปล่าครับ
ไหว
ยังไหวกันเปล่าครับ ยังไหวไหมแม่ ยังไหวครับแม่ผมนะ
มาแล้วครับลูกพีชมาแล้ว
พาแม่นั่ง ATV นะครับ ใครอยากเที่ยวกับผมมานะครับเพื่อนๆครับ <laughs> แม่ยังไหวนะครับยังไหวไหมไปต่อนะไปโอเคไป
ไปต่อไม่ รอแล้วนะ
Let's go ลุยกันต่อ
ไปเลย
ไปเลย ลุย
เฮ
ไป้
ยไป ยี่ฮิว
โอ้ลุยโคลนลุยโคลนลุยโคลนเพื่อนดูนะครับลุยโคลนครับ โอ้โห
ยี่ฮิว เฮ้ย ลุยจริงนะครับไม่ใช่บทอะไรแกล้งลุยจริงจำจริงนะครับ
ลุยโคลนนะครับโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ของได้ของได้ ของจริงครับ
ไปไปไป Let's go
Go
เกาะแน่นๆนะครับตากล้องครับ ตากล้องเกาะแน่นๆนะครับตากล้องเรานะครับ <laughs> ตากล้องป๋องนะครับ ทีมงานเรานะครับ เป็นไงบ้างครับ
ยี่ฮิว ไปแล้ว
สนุกไหมครับตากล้องครับ <laughs> ตากล้องบอกสนุกนะครับ ถ่ายอย่างเดียวนะครับวันนี้ครับ <laughs> ขี่ช้างนั่งตัวเดียวเลยนะครับตากล้องป๋องเราวันนี้นะครับโอ้โหเต็มที่นะครับวันนี้ครับ ไปกันเลย เอาละครับสิ้นสุดทางลูกลังแล้วครับ ก็ถึง ทางลาดยางเรียบร้อยโอเค วู้รอดแล้ว
ว้า
รอดแล้วรอดแล้ว
มาแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้ยเฮ้
มามามาขี่มา
ย อย่าน่ารักอย่างแรงเฮ้ย
ขี่มาขี่มา รอดแล้วครับรอดแล้วครับ มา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 
เฮ้เฮ้
มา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 
มามามาเร็ว
อ๋อ
เฮ้ยมาแล้วไอ้ลูกเบสไอ้ลูกเบสก่อนเลยเฮ้
เดี๋ยวบอกข้างหน้าช้านิด
ย โอ้ ยลูกเบส
เดี๋ยวพี่ ครับพี่ครับ
ไอ้ลูกเบส
นี่ตรงนี้คือจุดโหนสลิงนะเดี๋ยวเราพาไปชมนิดนึงนะครับ เผื่อที่เพื่อนๆอยากจะมาโหนสลิงกันนะครับพา จุดโหนสลิงกันนิดนึงไปพาไปชมกันนิดนึงไป เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอถ่ายนิดนึง โอ้ขอบคุณครับ ตรงนี้คือจุดถ่ายสลิงไอ้โหนสลิงลงข้างล่างนะครับ
โอเคนะลูกพีชนะ เบอร์7นะลูกนะ
เพื่อนๆครับลงไปแล้วนะครับนู่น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 
โอเคนะแม่ลูกพีชนะ โอเคลูกใส่หมวกให้ดีลูกบอกขึ้นอีก
โอ้โหลงไปแล้วนะครับขอขึ้นถ่ายหน่อยได้ไหมพี่
ดี
ตรงนี้เขากำลังผู
สองแม่ลูกนี่เห็นไหมเก่งมาก
กเชือกนะครับใส่ safety นะครับเพื่อโหนสลิงนะครับ
ลูกพาแม่รอดมาก แม่ครับเหนื่อยไหมครับ
เอาไป
เหนื่อยไหม
สวัสดีครับ
แข็งแรง
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับไปเดี๋ยวเราไปดูพี่เขาโหนสลิงลงนิดนึง
คุณแม่ตัวอย่าง ไป
โอเค
นี่ก็คุณแม่ตัวอย่างคุณลูกตัวอย่างไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นะครับคนนี้ไม่ใช่
พี่ขอถ่ายนิดนึง
นี่ไม่ใช่นะครับ
ไปเราไปดูหน่อยนะ
นี่ไม่ใช่นะนี่คนนี้ไม่ใช่นะครับคนนี้
ตรงนี้คือจุดโหนสลิงนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับเราพามาดูนิดนึงนะครับ
เข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมด
ใครสนใจนะครับมาโหนได้นะครับที่นี่นะครับ
เรียกว่าละเลย นี่ต้องตัวนี้นี่ของเราตัวนี้ไม่ผ่านตัวนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอา
มา พามาชมกันนิดนึง โอเค โอเคมา
สาบไว้พระเจ้าสาบไว้
ตรงนี้นะครับคือจุดโหนสลิงนะครับ
เปิดไม่เป็นเดี๋ยวมัน
จากนี่ไปนู่นเลยพี่
ไปลูกลงมาลงมาดีเลยก่อนเลย
โอ้จากนี่ไปนู่น
เส้นสุดท้ายกลับมา500 เมตร
โอ้โหจากเส้นนี้นะไปตรงนู้นนะเพื่อนๆนะ
ใครโหนก็โหนกูไม่โหนนะ
เส้นข้างบนนะสตาร์ทจุดสตาร์ทอยู่นี่มานี่เลยครับมานี่เลยก็
โอ้ โหมากล้องมาทางนี้
โอ้ย
นี่คือจุดสตาร์ท
โอ้ my god ยอ
โอ้จุดสตาร์ทนะครับ โอ้โห
ซาตานซาตานครับซาตาน
จุดสตาร์ทข้างบนนะครับเพื่อนๆดูนะครับ
ซาตานซาตาน
มีไกด์รอรับอยู่
มีทีมงาน safety support ให้นะครับไปแล้วนะครับโอ้โห
เอาพันเอา เฮ้ยพันดิต้องมานี่พันเอ้ยไป
โหนลงไปจุดข้างล่างนะ
ไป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 
โอ้โหทั้งหมดมีกี่จุดที่โหนไปนี่
32 ฐาน
เส้นใหญ่อะถ้าพัดก็ถือว่าซวยแล้วกันนะ
32 ฐานนะเพื่อนๆโอ้โห
มี3โปรแกรม 32ฐานหมดเลย
ว้า เป็นด่านใช่ไหม
32ฐาน
18 ฐาน
เป็นด่านไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็10 ฐาน
ยอเข้าไปสบายเลย
อ๋อ
แต่ว่าเส้นสุดท้ายเส้นเดียวกันคือ500
มืออาชีพไปนั้นนะ
เมตรคือเส้นนี้
อ๋อเส้นนี้
สลิง
จบ
ยาวสุด
เหรอมือเขาชักเหรอ
มานี่เลยยาวสุด
เส้นนี้ยาวสุดนะ
ไฟฟ้าหลอกไฟฟ้าเหรอ
โอ้โห
ไฟฟ้า
แล้วก็zipline นี่
ยาวสุดนะเนี่ย
เช็คได้เลยไม่เคยมีลูกค้าเจ็บ
สลิงอะกลัว
มี safety เรียบร้อยนะมี
ไกด์ลืมไม่ได้แม้แต่วินาที
โอ้โห
ตลอดต้อง
ก็เพื่อนๆนะครับถ้าสนใจโหนสลิงนะครับก็ติดต่อที่พี่เขา
ครับมาได้เลย
เหรอ
ได้นะครับ
ครับผม
ขอแนะนำพี่
ภูเก็ต Paradise ATV นะครับ
ยังอยู่บนเขาอยู่บนเขา พระใหญ่อยู่
ผมมาและ Google
โอเคนะ
ทุกคนรู้จักครับมา
ตอนเที่ยงเลย
ก็ใครสนใจ
ได้เลย
ทำไมอะ
นะครับเพื่อนๆก็มาเที่ยวมา
สนใจมาได้
ชมกันได้นะครับมาติดต่อพี่เขาได้
ราคาคุยกันได้นะครับ
กินเลยพี่ไปกินก่อน
ครับผม
ราคาคุยกันได้และส่วนพี่เขาก็ถ้าอยากเล่นก็มา
เลย
inspection กับผมได้เลย
โอ้ โอเคครับขอบคุณมาก
ยินดีต้อนรับ ขอบคุณมากครับ
พี่ดูแล้วมันตั้งโต๊ะขายธรรมดาเราก็ทำได้
พี่นะพอดีก็พาเพื่อนๆมาถ่ายทำมาขี่ทีวี
อ๋อโอ
ดูแม่พาแม่ไป
กันที่นี่
เคครับ
คุยที่ตรงนี้นะแม่บอกแกจะ
ที่ปางช้างของพี่ขาว
ก็
คุยให้
ตรงเนี้ย
โกขาวผมรู้จัก
พี่พาไป
โคขาวใช่ไหมเราขี่ช้างเสร็จเราก็มาขี่ทีวีแต่ว่าต่อไปนะครับอาจจะมา
ที่ตรงนี้ที่ชาวหลงไง
adventure ตรงนี้นะครับ
พาแม่ไป
อยากให้
พา
คุยดู
ไกด์มากับผมนะครับ
เพื่อนๆทีมงานนะครับ
request เลยและ Google
มาโหนสลิงกันนิดนึงนะครับ
จะได้รู้ว่าสนุก
นะโอเค
ส่วนฐานข้างบนนะคุณจะได้เห็นทั่วภูเก็ตเมืองเลย
นี่
ข้างบนวิวสวย
มาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ
ดูซุปเปอร์แมนมา
ดูนิดนึงนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ
ลูกค้าซุปเปอร์แมนมา
อ๋อมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วครับเพื่อนๆดูนิดนึงครับ โอ้
ใช่
โห โอ้ let's go นี่นะครับลูกค้านะครับโอ้โห
โอเคเส้น
นี่เขาถลายมาจากนู่นนะ500 เมตรนะเพื่อนๆนะ
เส้นจบ
เส้นจบนะครับยาวแค่ไหนนะครับโอ้โห
เป็นสามเหลี่ยม
สุดยอด
เป็นสามเหลี่ยมวนรอบเขาเลยวนรอบเขา
สุดยอดนะครับ เส้นนี้ยาว500 เมตรนะครับเพื่อนๆนะครับ
เส้นยาวสุด
ยาวสุดนะครับ
ทุกโปรแกรมจบเส้นเดียวกันเส้น 500
โอ้โห 500 เมตรนะครับเพื่อนๆ
คือ จ้า ยันละ
โอ้โห
yes
โหเราอะ
good guy
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
โอเคครับผม
ไว้โอกาสหน้า
โอเคครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ลูกค้าก่อนนะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
You can selfie one hand, no problem. You can free hand, fly like a bird, no problem. Not hand up here, hit the cable, move more. I don't want you hurt. Okay? Don't worry, me many time I get bail everything.
น่ะ
I guarantee, I can guarantee. You follow your guy, no problem.
safety เขากำลัง อธิบายอยู่นะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับเพื่อ
And this, you
ความปลอดภัยนิดนึงนะ
don't touch the cable, keep line.
ครับ
เฮ้ยเจ้าที่มีมาเข้าไปทำแล้ว
Why? You touch cable, keep line.
เจ้าที่ยังไม่เห็นไม่ไหวก่อน
Running automatic. This your hand, finger. Only here, just here. 2, 1. You want to go? You look me. Leg up, leg line, lima lah. Let's go.
Okay. And last station over there, my buddy stand by for you. Him say you.
Okay, we will
Like him again. Stand up. Over there, last station. On the way, I say you, leg up, legs up, like Limala.
โอเค
Okay.
Okay. You want the Muna? Okay, I send the Muna video for you.
โอเค safety เขา กำลังอธิบาย
Me and my buddy.
ให้นักท่องเที่ยวชมอยู่นะครับเพื่อนๆนะ
My name Yao. And me, my name Google. You can say Hamudi.
<laughs>
Yes.
โอเคนะ
Welcome, mashallah.
This is the news?
You first, no problem.
<laughs>
She, Imale, Abale can together with me, don't worry.
โอเคนะเดี๋ยวเราดูพี่เขาโหนนิดนึงนะครับ
ไม่มีอะไรครับลงไปแล้ว ไม่ภาษาอังกฤษได้ว่าเกิดว่าคุณอุบิเหตุลงไปนะ
โอเคนะครับ
Yes,
worry ไม่มีปัญหาเขา
Oppo,
มี safety
sit down. Yeah, one.
1 2 3 โอเค
โอ้ ว้าว
let's go
เย้โฮ
ไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
my friend very good
ดูนะครับ ใครอยากเล่นนะครับมีไหมครับ
ว้าวซาตานซาตาน
อยากเล่นสนใจมาเลยนะครับ
ซาทาซานทาซาน
ที่นี่เลยนะครับโอ้โห
ซาซานไปถึงไหมมึง
อยากลองกันไหมอยากลองกันไหม
ไปถึงเว้ยเฮ้ยถึงเว้ยมีโชฟาด้วยตรงนั้นมีโชฟาเหรอตรงนั้นเห็นไหมมึงว่า
เย้ มาดูอีกคนหนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ
นอนมาเลย
เขามาคู่กันนะครับ
ดูตรงนู้นจะมาอยู่
Okay.
แฟนเขาไปแล้วนะครับ
จุ่มหมอตรงนู้นยอมันสูงยอหมอมัน
Yes.
แฟนเขาไปแล้วนะครับ
ยอ
Sit down. ลักไล่ลิมาล่ะ
โอ้
คนยืนอยู่นู้น
ลักไล่ลิมา
โอเค let's go
ว้าว
ไปแล้วนะครับ
ยี่
ใครอยากเล่นนะครับมาติดต่อพี่เขาได้นะครับโอเคครับ
เอา มาพันเอาเลยพันเอาเลย
ส่วนบุฟฟี่มาก็มาฟรีที่ผมได้นะครับ
คุณพัน
Google ติดต่อข้างล่างได้เลยพารา
โอเค
ว้า
ไดที่
พาราไดซ์ทิปนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยลูกพี่
ผม
ทำมือหน่อยแล้ว
bye bye ขอบคุณมากโอ้โห
อย่าไหนไปหัวไปเลยหอยหัวไปเลย
ไปแล้วนะครับโอ้ย
ลอย
โอเคไป
เห็นไหม โอ้โห
เดี๋ยวเราไป ATV ต่อ โอเคครับขอบคุณครับผม
เฮ้ยลูกพี่ ทำมือหน่อยแล้ว
bye bye ขอบคุณมากโอ้โห
อย่าไหนไปหัวไปเลยหอยหัวไปเลย
ไปแล้วนะครับโอ้ย เพื่อนๆครับเมื่อกี้ก็พาเพื่อนๆไปดูการโหนสลิงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็ขับ ไปต่อกันนะครับเพราะว่ายังไม่จบเส้นทางนะครับก็เมื่อกี้พาไปแวะดูการโหนสลิงนิดนึงนะครับใครสนใจอยาก adventure นะครับ อยากสายโหดอยากสายมันๆนะครับท้าทายก็ไปโหนสลิงนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยโอเคไปกันเลย นี่พี่เดี๋ยวพี่จอดข้างหน้านิดนึง จอดให้พิเศษนิดนึง จอดข้างหน้านิดนึงจอดข้างหน้านิดนึง ไปข้างในอีกไปข้างในอีก จอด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  ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวให้พิเศษ ผู้ดูแลนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรียกพี่ผู้ดูแลมานิดนึง ก็เดี๋ยวลองให้พิเศษพี่เขานิดนึงนะครับผู้นำทางผู้ดูแลเรานะครับ ก็เดี๋ยวเป๋าตังมาเลย ให้พิเศษนิดนึงพี่มาเลย มาเลย เศษลอยแต่ว่าลมมัดเดี๋ยวแลสัก เศษลอยมายัง แบงค์ร้อย พอดียังแบงค์พันเลย ยังเต็มแล้ว เดี๋ยวเราให้พิเศษพี่เขานิดนึง ก็ตอนนี้เรา กำลังเดินทางกลับ
นี่ของมูของมู
เอามาร้อยพอ ให้พิเศษพี่เขานิดนึงนะครับผู้ดูแลนะครับก็พี่เขาดูแลอย่างดีนะครับก็เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ๆเขานิดนึงนะครับดูแลเราอย่างดีนะครับให้200นะครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ดูแลอย่างดีนะเดี๋ยวเราให้พี่คนนั้นอีกนะ พี่ดูแลอย่างดีนะ ก็ ให้เป็นขวัญกำลังใจพี่เขาเล็กๆน้อยๆนะครับน้ำจิตน้ำใจนะครับดูแลอย่างดีนะครับ200ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ไป Let's go ไปเลยครับก็เราก็น่าจะสิ้นสุดระยะทางแล้วใกล้จะถึงที่ปางช้างเรียบร้อยนะ
ไอเม ไอเม
ไปกันเลย
<laughs>
Let's go
เฮ้ย
ไปเลย
ว่ารู้แล้วเดี๋ยวก่อนมึงไอ้สัตว์ทำงานแล้วแม่มึงสุดใจมากดูแม่มีความสุข
ไป Let's go Let's go เฮ้ยมาทางนี้เว้ย โอเค ชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้าย
เร็ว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 
ชิดซ้ายก่อน
วู้ฮู้ ฮัลโหลฮัลโหล my friend
ไปไปไป
hello my friend yeah ยูฮู
ระวังช้างนะระวังช้างระวังช้าง
ดูแล้ว
ระวังช้างระวังช้าง ระวังช้างระวังช้าง ชิดฝั่งนี้นิดนึง สวัสดีครับ จอดเลี้ยงเลยจอดเลี้ยงเลย โอเค ภารกิจเราสำเร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็มาถึงจุดที่เรา ออกรถเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับเพื่อนๆทุกคนครับไปดูแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง ดับเครื่องกันดับเครื่องกันมาตามมาดูเพื่อนๆกันนิดนึงเป็นยังไงบ้างมาดูกันนิดนึงเป็นยังไงบ้าง มันไหมครับ
สักรอบ
มันไหมครับแม่
เอาแบบไม่มีคนซ้อนอีกสักรอบ
โอเค เอามาดูข้างหลังนิดนึง เป็นไงบ้างครับพีทครับ หนุกไหมครับพีทฮะเสียวหรือกลัวมากกว่าครับนี่ฮะ นี่ปิดท้ายคนหลังสุดนะครับ <laughs> ไม่รู้กลัวหรือเสียวนะครับเพื่อนๆครับ
คู่หูดูโอแห่งปีนะครับ
ก็ทริปแรกนะครับที่พาเพื่อนๆหลานๆออกมาเที่ยวนะครับก็เดี๋ยวทริปหน้าเราไปดูกันนะ
พีทกับเจี๊ยบครับ
ว่าเราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนพาไปชมกันที่ไหนพาไปสนุกกันที่ไหนก็เราไปขี่ช้างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปขี่
<laughs> เฮ้
ATV เรียบร้อยนะครับวันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะครับว่า เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับพาไปสนุกกันที่ไหนนะครับก็คลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องง่ายนิดเดียวให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
พันพัน
โ
พันนิดเดียว
อเค